วิธีการถอดประกอบสปริงขาตั้งคู่เวฟ 110i นะครับผมก่อนอื่นก็ให้เพื่อนๆใช้ไขควงแบนนะครับ ในกรณีที่ไม่มีคีมล็อกดึงอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ก็ไม่เคยใช้คีมล็อกสักทีเดี๋ยวใช้นี่แหละครับ ก็ให้เพื่อน ใช้ไขควงแบนค้ำตัวสปริงแง่งด้านล่างนะครับแล้วก็เอียงเอียงอย่างนี้นิดหน่อยนะครับ เอียง เพื่อที่จะดึงแล้วก็ แกว่งออกมาทางด้านนอกนะครับ ใช้หัวนิ้วโป้ง ดึง จับตรงนี้นะครับผมแล้วก็ใช้แรงตัวนี้บีบเข้ามานะครับ แรงมือ 4 นิ้ว 4 นิ้วนะครับกำลังสูงแน่นอน แล้วก็ มือทางด้านนี้นะครับ จับไขควงให้แน่นนะครับ อย่าให้มันพลิกไปพลิกมานะครับ จับด้ามให้แน่น ก็เริ่มกันเลยนะครับผม เช็คให้ดีนะครับผม เอาให้ทีเดียวออกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะสูญเสียกำลังหลายที แล้วก็นึกถึงความปลอดภัยด้วยนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับผม ก็จะออก เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในตรงนี้นะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้ ปึ๊บ นี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นล็อกอยู่ ให้เพื่อนเลื่อนมาทางด้านหน้านะครับ แล้วก็ ดึงตัวนี้ออกมาได้นะครับ ประมาณนี้ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ครับสปริง บางทีสปริงตัวนี้เพื่อนๆขาดอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆอยากเปลี่ยนสปริงก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งและวิธีหนึ่งแล้วกันนะครับ ไม่ถือว่าเป็นวิธีที่ดีสุดมาดูวิธีการประกอบกันนะครับ ก็ใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนเลยนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ ปึ๊บนะฮะแล้วก็ดึงกลับมาด้านหลังให้สุดแบบนี้ ต่อไปก็จะมาใส่ตรงนี้กันนะครับ ตอนเราใส่นะครับเพื่อนๆให้ใช้ไขควง แฉกแบบนี้นะครับ ดึงขาตั้ง คู่ให้ขึ้นสุดแล้วก็ สปริงมาจ่อไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ไขควงแฉกสวมเข้าไปตรงสปริงนะครับ ใช้ปลายที่เป็นร่อง งัดไว้กับตรงเหล็กตรงนี้นะครับผม นี่ให้เข้าร่องนะครับ ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้น ก็ให้เพื่อน จับเอามือออกจากอย่างนี้นะครับ ถ้าผิดพลาดสปริงมันอาจจะดีดมือเราได้นะครับ จากนั้นก็ให้ งัดไขควงมาทางด้านนี้ แล้วตัวนี้ก็จะเลื่อนเข้าไปนะครับผม ก็เช็คให้ดีนะครับว่ามันเข้าร่องดีหรือเปล่า งัดเลยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม การถอดประกอบสปริง ตัวนี้มีข้อแม้ว่า ใช้ไขควงอันนี้นะครับ พยายามอย่าให้ไขควงมันเป็นสนิมนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเวลาสปริงตัวนี้รูดเนี่ย มันจะได้ลื่นๆนะครับผม ถ้าไม่ลื่นก็ เพิ่มด้วยทาจระบีน้ำมันพืชน้ำมันเครื่องอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆที่มีตามที่บ้านนะครับ ก็จะให้มันใส่ได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็เป็นวิธีที่ผมใช้อยู่นะครับ เพื่อนๆมีวิธีไหนที่ดีกว่า หรือมีวิธีอะไรบ้างก็แนะนำกันได้นะครับสำหรับการเปลี่ยนสปริงขาตั้งคู่นะครับ ถ้าเกิดสปริงเพื่อนๆมีปัญหาเปลี่ยนตัวใหม่ก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับ ใช้แค่ไขควง 2 ตัวไขควงแบนกับไขควงแฉกนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่เคยเอาไขควงตัวนี้ดึง อาจจะได้อยู่นะครับเพื่อนๆอาจจะ ไม่ได้ลองดูนะครับ ก็ประยุกต์ใช้นะครับเพื่อนๆ ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมมาถึงจนตอนนี้นะครับ ผมอุตส่าห์รับชมมาถึงขนาดนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากจริง ๆ เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ